ช่วงนี้มาฟังเสียงเพราะๆของสุภาพสตรีกันบ้าง สาวน้อยคนนี้จะทำได้ดีโดนใจกรรมการหรือเปล่า ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเวธกาโฮกอ่อนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเบียร์ค่ะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ มาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
สาวนครปฐม เรียนอยู่ป่ะลูก
เรียนอยู่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรลูก
สีกาสั่งนาคค่ะ
อืมพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โอนาคจ๋า สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เอิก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 รักรัก รัก ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องลดลา จากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวัน จะจากกันไป เอิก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 รักรัก รัก จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลือง
ระฆังช่วย ระฆังช่วย
เอ่
โอ้โห
อ เสียงกังวานมากเลยเสียงเหมือนมีแอคโคเลยเสียงเพราะมากร้องได้ดี ร้องได้ดีเลยแหละนะคะแล้วก็ฟังสบายๆมันอาจจะมีเป๋บ้างอะไรบ้างก็ มันอาจจะตื่นเต้นหรือว่าเหนื่อยนะคะ
ถือว่าเป็นเป็นคนโชคดีมากนะฮะถ้าหากว่าจะเอาดีทางการร้องเพลง เพราะหนูเป็นเป็นคนเหมือนได้พรไม่ใช่พรสวรรค์เป็นพร พรวิเศษ ในเรื่องของน้ำเสียงนะ พอร้องมีกังวานเหมือนมีแอคโค แล้วก็ลูกเอื้อนเหมือนมันพลิ้วไปหมดเลยมันใช่หมด แต่เมื่อสักครู่เนี่ยที่ร้องมันเหมือนนักมวยที่โอ้โหต่อยดีมากเลยยกหนึ่งยกสองแต่เดินไปดีๆโดนน็อก
วูบ
โดนหมัดสวนนะครับ กรรมการต้องตีระฆังช่วยอาการมันเมื่อกี้ นะฮะแต่ครูเข้าใจเพราะว่าทุกคนก็ตามที่มาร้องเพลงทำนองแหล่โดยเฉพาะถ้าเป็นสี่กษัตริย์เดินดงจะหมดแรง มันเหมือนจะเปลืองแรงมากแต่อันนั้นไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้คือการทดสอบคือการออดิชั่นก็ให้รู้ว่าแต่ละคนมีความสามารถขนาดไหน
อย่างนี้แหละนักร้องที่ ที่ผมตามหา ครับ จบ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ หัก ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องลดลา จากข่าวเครือโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวัน จะจะ
ช่วงนี้มาฟังเสียงเพราะๆของสุภาพสตรีกันบ้าง สาวน้อยคนนี้จะทำได้ดีโดนใจกรรมการหรือเปล่า ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเวธกาโฮกอ่อนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเบียร์ค่ะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ มาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
สาวนครปฐม เรียนอยู่ป่ะลูก
เรียนอยู่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรลูก
สีกาสั่งนาคค่ะ
กันไป เอิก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 รักรัก รัก จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาพาเรือ
ค่ะ
อืม
อืมพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้นางจ๋า สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอล ก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เอิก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 
ระฆังช่วย ระฆังช่วย
เอ่อ
โอ้
เสียงกังวานมากเลยเสียงเหมือนมีแอคโคเลยเสียงเพราะมากร้องได้ดี ร้องได้ดีเลยแหละนะคะแล้วก็ฟังสบายๆมันอาจจะมีเป๋บ้างอะไรบ้างก็ มันอาจจะตื่นเต้นหรือว่าเหนื่อยนะคะ
ถือว่าเป็นเป็นคนโชคดีมากนะฮะถ้าหากว่าจะเอาดีทางการร้องเพลง เพราะหนูเป็นเป็นคนเหมือนได้พรไม่ใช่พรสวรรค์เป็นพร พรวิเศษ ในเรื่องของน้ำเสียงนะ พอร้องมีกังวานเหมือนมีแอคโค แล้วก็ลูกเอื้อนเหมือนมันพลิ้ว